สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนปลายทางที่น่ารักทุกๆคนค่ะ และสวัสดีคุณครูปลายทางทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในวันนี้นะคะ พบกับคุณครูสุดารัตน์ศรีแก้ว หรือว่าคุณครูจินค่ะ
และพบกับครูชนาทิพย์แดงฉ่ำหรือครูไอซ์ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องวัฏจักรชีวิตสัตว์ค่ะ ซึ่งชั่วโมงนี้นะคะจะเป็นชั่วโมงแรกค่ะ
ค่ะสำหรับก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูมีรูปมาให้นักเรียนได้สังเกตกันค่ะ นักเรียนไปดูที่รูปนี้กันเลยนะคะ คุณครูมีคำถามจากรูปด้วยนะคะ ถามว่าสิ่งมีชีวิตในรูปนี้เป็นสัตว์ชนิดใดคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องรู้จักแน่ๆเลยใช่ไหมคะ คำถามนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตในรูปนี้ก็คือหนอนนั่นเองใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ มาดูคำถามต่อไปนะคะ ถามว่า นักเรียนคิดว่าหนอนมีการเจริญเติบโตหรือไม่คะ และถ้ามีเมื่อหนอนเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไรคะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เราไปถามคุณครูไอซ์กันบ้างนะคะ คุณครูไอซ์คะ คุณครูไอซ์คิดว่าหนอนเนี่ยมีการเจริญเติบโตหรือไม่คะ
ค่ะ ครูไอซ์คิดว่าหนอนต้องมีการเจริญเติบโตแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าหนอนนะคะต้องมีตัวมีการเติบโตแบบตัวใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็รูปร่างของหนอนก็ต้องเปลี่ยนไปแน่ๆเลยค่ะ
คุณครูไอซ์คิดว่าเมื่อหนอนเจริญเติบโตขึ้นนะคะ หนอนก็จะตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็รูปร่างเปลี่ยนไปนะคะ คำตอบของคุณครูไอซ์เหมือนกับคำตอบของนักเรียนไหมคะ คุณครูคิดว่าจะต้องเหมือนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนเคยได้ยินคำว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์หรือไม่คะ นักเรียนรู้จักคำนี้หรือเปล่าคะ คำว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์หมายถึงอะไร นักเรียนได้คำตอบหรือเปล่าคะ ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปถามคุณครูไอซ์กันบ้างนะคะว่าคุณครูไอซ์จะรู้จักหรือเปล่านะคะ คุณครูไอซ์คะ
ค่ะ
วัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไรคุณครูไอซ์ทราบไหมคะ
วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของสัตว์ค่ะ ที่มีแบบรูปคงที่ซ้ำเดิมกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่อาศัยของไก่เป็นอย่างไรคะ นักเรียนเขียนแผนภาพกันได้อย่างไรบ้างคะ นักเรียนตอบกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปถามคำถามนี้กับคุณครูจินกันเลยค่ะ คุณครูจินคะ ลำดับการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง
ค่ะ
ลักษณะการการกินอาหารและแหล่งที่อยู่อาศัยของไก่เป็นอย่างไรบ้างคะ
เรามาดูวัฏจักรของไก่กันบ้างนะคะ ซึ่งวัฏจักรชีวิตของไก่นั้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ระยะค่ะ นักเรียนเรามาดูกันที่ระยะตัวเต็มวัยกันก่อนนะคะ ซึ่งไก่ตัวเต็มวัยนั้นนะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ เขาก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์ค่ะ และเมื่อไก่ตัวเต็มวัยสืบพันธุ์นะคะ ก็จะฟักไข่ออกมาค่ะ นักเรียนมาดูที่ระยะของไข่นะคะ เมื่อไก่ตัวเต็มวัยฟักไข่ออกมาเป็นไข่ไก่นะคะ ซึ่งภายในไข่ไก่นั้นเนี่ยก็จะมีตัวอ่อนของไก่อยู่นะคะ แล้วก็จะมีอาหารสำหรับตัวอ่อนอยู่ภายในนะคะ เมื่อตัวอ่อนที่อยู่ภายในไก่นะ ภายในไข่นะคะเจริญเติบโตนะคะ เขาก็จะฟักออกมาเป็นลูกไก่หรือว่าลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะ ซึ่งลูกเจี๊ยบนะคะก็จะมีรูปร่างลักษณะนะคะ คล้ายกับไก่ตัวเต็มวัยนะคะ รวมถึงการกินอาหารด้วยนะคะ เขาก็จะมีการกินอาหารที่คล้ายกับตัวเต็มวัยนะคะ และเมื่อลูกไก่นั้นนะคะเจริญเติบโตไปนะคะ ก็จะกลายเป็นไก่ตัวเต็มวัยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วก็ฟักไข่ออกมาวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือวัฏจักรชีวิตของไก่ค่ะคุณครูไอซ์
ค่ะ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ เขียนวัฏจักรของไก่ถูกกันไหมคะ เรามาดูในส่วนของวัฏจักรชีวิตของไก่กันค่ะ ว่าคุณครูสรุปได้ว่าอย่างไร ไก่ตัวเต็มวัยเมื่อสืบพันธุ์ก็จะออกไข่ภายในไข่จะมีตัวอ่อนเจริญเติบโตอยู่ เมื่อตัวอ่อนมีร่างกายสมบูรณ์ก็จะฟักออกมาจากไข่ และก็เจริญเติบโตขึ้นเป็นไก่ตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ เด็กๆสรุปเหมือนคุณครูไหมคะ
สำหรับเวลาของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ เรามาพบกับคุณครูจินและคุณครูไอได้ใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองคนจะต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ